ฮู้ครีษมายันเนี่ยเป็นฮูที่เข้าไปเสริม ให้พลังงานที่มีอยู่แล้วมีพลังงานมากขึ้น ฮู้ครีษมายันเนี่ย มันสามารถกระตุ้นให้เกิดพลังงานได้ถ้ามุมนั้นของบ้านไม่มีพลัง ฮูในวันนี้เป็นฮูที่คุมพลังงาน ทิศตะวันออก คือในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นดาวแห่งการก่อเกิด ชุดนี้หรือฮู้หม่าโจ้วหรือฮู้เจ้าแม่ทับทิมชุดเนี้ย มันสนแค่ว่าให้ติดไว้ที่ตำแหน่งซ้ายมือ ฮูชุดครีษมายันเนี่ยมันติดไว้เพื่อทำให้พลังงานมันเกิด balance สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับและผู้ที่สนใจวัตถุมงคลต่างๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับอีกฮูหนึ่งของฮูชุดที่ปรับพลังงานยุค9หรือดึงพลังงานยุค9มาใช้ก่อนใคร คือพลังงานยุค9เนี่ยต้องบอกว่าใครใช้ก่อนได้เปรียบ
อืม
ใครที่อยู่สอดคล้องกับพลังงานเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่ได้เปรียบมากกว่าคนอื่น
ครับ
ฮูพลังงานยุค9เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าฮูชุดครีษมายันเนี่ย เราได้ทำการออกมาเรื่อยๆเพื่อให้สมาชิก ทยอยเช่าไปติดตามตำแหน่ง
ค่ะ
หรือพกติดตัวตามดวงหรือบางคนอาจจะไปเสริมอาชีพโดยตรงก็ได้ ในบางกรณีอย่างยกตัวอย่างวันนี้ ยกตัวอย่างวันนี้นะครับฮูในวันนี้เป็นฮูที่คุมพลังงาน ทิศตะวันออก เป็นฮูที่คุมพลังงานทิศตะวันออกในชุดของฮู้ครีษมายัน คือในทิศตะวันออกเนี่ยเป็นดาวแห่งการก่อเกิดหรือดาวแห่งการก่อเกิดทิศตะวันออกเนี่ย คนเรียนวิชาโป้ยหยี่ทั่วไปจะรู้ว่า ทิศตะวันออกเนี่ยถูกแทนด้วยธาตุไม้ สัญลักษณ์ก็จะเป็นมังกรสีเขียว ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของทิศตะวันออกธาตุไม้มังกรสีเขียว
ค่ะ
แต่สิ่งที่ก่อกำเนิดธาตุไม้เนี่ยก็คือธาตุน้ำ
อืม
อืม
ในชุดของครีษมายันคือชุดพลังงานที่ก่อกำเนิดธาตุหรือทิศทางนั้นๆ
อืม
การที่เราจะใช้ฮูเนี่ย เราจะต้องคำนวณให้ถูกก่อนว่าอันนี้คือฮูที่กระตุ้นพลังงานที่มีอยู่แล้ว
อืม
หรือฮูที่วางไว้เพื่อจะเสริม
เสริม
ให้พลังงานที่มีอยู่แล้วมีพลังมากขึ้น
อืม
ฮู้ครีษมายันเนี่ยเป็นฮูที่เข้าไปเสริม ให้พลังงานที่มีอยู่แล้วมีพลังงานมากขึ้นหรือพลังงานที่ไม่มีให้มันมีพลังงานขึ้นมา อย่างฮูวันนี้นี่เป็นฮูหม่าโจ้วก็คือในรูปลักษณ์เคารพของหม่าโจ้วหรือเจ้าแม่ทับทิม
มาโจ้
อืม
ค่ะ
เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยทุกคนรู้ว่าเป็นเทพแห่งสายน้ำเป็นมารดาแห่งสายน้ำเพื่อความเข้าใจง่ายๆก็คือบรรพบุรุษโบราณเนี่ยเขาก็เลยใส่เทพแห่งสายน้ำลงไป
ค่ะ
แต่ในสมัยอดีต ของการที่มีบันทึกเกี่ยวกับฮูคีสามายันเนี่ย มันไม่มีเทพนะคือเราอธิบายเข้าใจง่ายๆก่อน บางคนอาจจะงงเฮ้ยมันมีเทพเหรอจริงๆแล้วในสมัยอดีตมันไม่มีเทพแต่เขาบอกแค่ว่าพลังงาน ที่ก่อกำเนิดในช่วงของแต่ละยุคคือพลังงานตัวไหน
อืม
แต่การที่เราใช้วิชาเหมาซานอย่างสูงสุดเนี่ยเราจะรู้ถึงรูปลักษณ์ ของเชิงสัญลักษณ์ต่างๆด้วย เพื่อให้ความเข้าใจง่ายเนี่ยเราก็ได้อัญเชิญเทพสายน้ำ มาเป็นรูปลักษณ์ในการให้สมาชิกทุกคนเข้าใจ แต่ที่สำคัญก็คือฮู ที่ทำการลงทั้งหมดก็คือยันจีนที่ใช้ในการลงทั้งหมดรวมถึง การกระตุ้นพลังงานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ส่งเสริมให้ ทิศตะวันออกมีพลัง
อืม
แต่ฮูคีสะมายันเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องพลังงานลับมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศอาจจะไม่ใช่พลังงานหลักของบ้าน พลังงานหลักของบ้านในชุดคีสะมายันเนี่ยคือเราดึงพลังงานกลุ่มดาวที่ใหญ่มากใหญ่ยังไงให้ทุกคนเรานึกสภาพแบบนี้ สมมติถาดเนี่ยเป็นโลก
ค่ะ
หนึ่งโลก แล้วจักรวาลเนี่ยใหญ่มากถ้ากับโลกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลโลกเนี่ยเล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียว
โลกเนี่ยไม่สามารถแบ่งทิศซ้ายขวาหน้าหลังตะวันออกตะวันตกได้
อืม
ค่ะ
เหตุผลโลกหมุนอยู่ตลอดเวลา
อืม
อ่า
ถูกไหม
ถูก
ถ้าเราดึงพลังงานจากจักรวาลลงไปด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โฟกัสยากเข้าไปอีกเพราะจักรวาลมันใหญ่มากเท่ากับว่าเราเอาโต๊ะเนี่ยที่มีขนาดใหญ่วางทุ่มลงไปหาถาดอันนี้ที่มีขนาดเล็กคือโลก
อืม
อืม
จุดไหนมันก็โดน
ใช่
ใช่
นึกออกไหมที่เรากำลังเปรียบเทียบดูคือจุดไหนมันก็โดนถ้า
ใช่
อืม
เทียบทุ่มลงไปเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่วิชาเหมาซานชั้นสูงเนี่ยมันมีการโฟกัสเหมือนเราใช้เลนส์ขยายที่เหมือนกับคนใครที่เคยจุด
ขยาย
ไฟกับเลนส์น่ะ
จาก อ่า
อืม
จะเห็นว่าแสงมันพุ่งเป็นจุดเดียวแล้วใช้ในการขยาย
อ่า
เหมือนจะซูม
คราวนี้ ฮูชุดคีสามายันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับแว่นขยาย ที่เอาไว้สำหรับขยายให้มาลงณจุดนี้จุดนี้เลย
เจาะจง จุดเดียวอืม
จุดเดียวเลยคราวนี้ไอชุดพลังงานคีสามายันเนี่ยมันไม่ได้สนทิศจริง แต่มันสนตำแหน่งทิศดาวหลักบนฟ้าที่ถูกแบ่งมาเป็น4กลุ่ม ก็คือมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำหงแดง ชุดนี้หรือฮูหม่าโจ้วหรือฮูเจ้าแม่ทับทิมชุดเนี้ย มันสนแค่ว่าให้ติดไว้ที่ตำแหน่งซ้ายมือ เวลาเราหันหน้าออกหน้าบ้านให้จับตัวเองว่ายืนหันหน้าอยู่ในบ้านและยืนหันหน้าไปหน้าบ้าน ติดไว้ตำแหน่งซ้ายมือบริเวณไหนของบ้านก็ได้ซ้ายขวาซ้ายไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านกลางด้านหลังคือได้หมด
ค่ะ
แต่ติดไว้ตำแหน่งซ้ายมือ ยิ่งถ้าได้ ผู้ดูแลเพจหรือแอดมินเพจในการคำนวณดวงเขาจะระบุได้เลยว่าคุณควรจะติดหน้าติด
กลาง
กลาง
กลางหรือติดหลังบ้าน ในเบื้องต้นเนี่ย ถ้าคุณติดต่อเพจและเพจเป็นคนดูแลคุณคุณให้เพจระบุว่าคุณควรจะติดตรงจุดไหนของบ้าน
อืม
ตามดวงคุณที่อยากจะถูกต้องที่สุดแต่ไม่ว่าจะติดจุดไหนเนี่ยถ้าบ้านอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากมันได้เท่ากัน
อืม
มันได้เท่ากันแต่พูดในกรณีถ้าเกิดคุณอยู่คอนโดห้องเล็กไอ้เนี่ยจะเห็นผลชัดเจนคอนโดห้องเล็ก บ้านมีจำนวนคนอยู่น้อยอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกให้พลังงานส่งหาเราได้โดยตรง
อืม ค่ะ
ฮูชุดคีสามายันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวดึงพลังงานให้ลงจุดได้การที่พลังงานลงคือนึกสภาพบนโลกหมุนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่พลังงานเนี่ยมันสามารถพุ่งมาเป็นจุด และกระจายพลังงานณจุดในบริเวณบ้านเราได้ เราจะเห็นว่าฮวงจุ้ยโบราณ เขาไม่มีหรอกดาวเหิน
ใช่
ไม่มีหรอกนู่นนี่นั่นแต่ฮวงจุ้ยโบราณอ่ะมีแค่นี้เอง มังกรเขียวเสือขาวต่อดำหงแดง
อืม
เพราะว่าวิชาเหมาซานที่ใช้กับฮวงจุ้ยโบราณเนี่ยว่าด้วยเรื่องการกระตุ้นพลังงานชีวิตของกลุ่มดาวทั้ง4สัตว์ก็คือ4กลุ่มดาวหลักนี้เท่านั้น แล้วมันก็เอามาใช้ในการดูฮวงจุ้ยได้แม่นมาก โดยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาคนรุ่นใหม่ ซึ่งไม่ได้สืบทอดวิชามาอย่างโดยตรงเนี่ยก็มีการค้นคว้าวิชาสี่สัตว์ลงไปโดยใช้ บ้าน8ทิศ วิชาการดูบ้าน8ทิศคือเอาทิศทั้ง8มาเทียบกับบ้านแทนแล้วก็ผนวกเพิ่มเข้าไปโดยใช้กลุ่มสี่สัตว์เพิ่มเข้าไป เพื่อให้เกิดความแม่นยำเพราะเขาไม่ได้เรียนสืบทอดมาโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้8ทิศกับ4สัตว์เนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นเลยถ้าคุณเรียนหมอซานเพราะหมอซานมีการแบ่งละเอียดมากกว่าบ้าน8ทิศอีก บ้านมากกว่าบ้าน8ทิศอย่างนี้ยกตัวอย่างฮูเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้สนเลยว่าคุณอยู่ทิศไหน ขอแค่หันหน้าออกไปแล้วติดซ้ายมือบ้านเท่านั้น
อืม
เพราะอะไรเพราะมันเป็นฮูที่ดึงพลังงานมาให้ตรงจุด เพื่อ spark พลังงานหรือชาร์จแบตเตอรี่ของบ้านณจุดซ้ายมือในตำแหน่งดาวมังกรเขียวให้มีพลังอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นี่คือคุณวิเศษของฮูชุดคีสามายัน ฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยคนที่ศึกษาฮูเนี่ยจะเห็นความต่างแล้วว่าเอ้ยฮูคีสามายันเนี่ยมันมีพลังงานมาก ฮูคีสามายันเนี่ย มันสามารถกระตุ้นให้เกิดพลังงานได้ถ้ามุมนั้นของบ้านไม่มีพลังดูยังไงมุมนั้นของบ้านไม่มีพลัง ถ้าเราแบ่ง เราอยู่ในบ้านหันหน้าออกแล้วแบ่งซ้ายกับขวาซ้ายกับขวานะ ตำแหน่งที่เราจะติดฮู้นี่คือตำแหน่งซ้ายมือ ตำแหน่งขวามือก็คือฝั่งตรงข้ามที่เราจะติดฮู้ ถ้าบ้านเราเป็นบ้านเรียงเป็นตับอย่างนี้ และบ้านทางฝั่งขวามือ มีไปยาวสัก30หลังแต่ตำแหน่งซ้ายมือเนี่ยมี5หลัง10หลัง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งขวามือมันจะมีพลังงานมากกว่า ในตัวบ้านเราเนี่ยเราจะมีพลังงานตำแหน่งซ้ายมือน้อยมาก
อืม
แล้วก็มันไม่มีอะไรเข้าไปทำการแก้ไขให้มีพลังงานมากขึ้นได้นอกจากการสร้างบ้านให้เยอะขึ้น
อืม
อืม
ทำไมบ้านเยอะขึ้นถึงมีพลังงานฮวงจุ้ยเยอะเพราะบ้านที่เยอะขึ้นมันก็หมายถึงพลังงานชีวิตในบ้านหลังนั้นมีมากขึ้น
อืมอืม
นี่ไหมการที่เรามีบ้าน30หลังแน่นอนเราจะต้องมี30ครอบครัวในการเป็นตัวกระตุ้นดาวแต่ถ้าเกิดถ้าเรามีบ้าน10หลังอยู่ทางซ้ายมือก็แน่นอนมันก็มีแค่10ครอบครัวในการกระตุ้นดาวเพราะฉะนั้นพลังงานที่เกิดการกระตุ้นเหมือนแบตเตอรี่
อืม
อันนี้มีแบตเตอรี่ 30% อันนี้มีแบตเตอรี่ 10% พุ่งเข้ามาหาในบ้านแล้วชาร์จถ้ากับบ้านเนี่ยฝั่งซ้ายมือมีแค่ 10% ฝั่งนี้มี 30% เพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำของพลังงานกับสิ่งที่เราจะได้สะสมในบ้านมันไม่เท่ากันแน่นอน
อืม
ฮูชุดคีสามายันเนี่ยมันติดไปเพื่อทำให้พลังงานมันเกิด balance ขึ้นหรือดวงเราต้องการพลังงานเนี่ยซ้ายมือหรือต้องการพลังงานธาตุไม้หรือต้องการพลังงานวิญญาณไม้หรือต้องการพลังงานไม้มาส่งเสริมชีวิต มากเนี่ยมันก็จะทำให้พลังงานไม้ในบ้านมันเพียงพอนี่คือข้อดีของฮูคีสามายัน มันจะมีข้อดีเพิ่มขึ้นมาอีกช็อตหนึ่งของฮูคีสามายันที่ว่า ถ้าคุณเป็นคนดิถีไม้ เนี่ยถ้าคุณพกฮูเนี่ยโดยตรงเลยหรือถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการธาตุไม้ส่งเสริม เช่น คุณเป็นคนธาตุไฟอ่อน ต้องลบนะธาตุไฟอ่อนธาตุไฟลบเป็นคนธาตุไฟลบคุณเป็นคนดินแข็ง
ค่ะ
อืม
คุณเป็นคนน้ำแข็ง คุณเป็นคนทองแข็ง ใช้ได้เกือบหมดเลยเห็นไหมใช้ได้เกือบหมดเลยใช้ได้เกือบจะหมดทุกคนเลยหรือ อาชีพคุณต้องการพลังงานธาตุน้ำ อาชีพคุณต้องการพลังงานธาตุไม้หรือ คุณทำงานในช่วงเวลาขายของในเวลาเช้าตั้งแต่ตี 5ถึง9 โมง หรือคุณขายของตั้งแต่เวลา6 โมงเย็นจนถึง6 โมงเช้า ถ้าคุณใช้ฮูนี้พกติดตัว มันก็เปรียบเสมือนว่าพลังงานของจักรวาลในยุค9ที่มันส่งผลเข้าหาโลก มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นเหมือนเลนกระจกที่พุ่งเข้ามาหาดวงคุณโดยตรง นี่คือข้อดีของฮูชุดคีสามายัน มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เริ่มใช้ฮูคีสามายันในการกระตุ้นพลังงานยุค9แล้ว แนะนำว่าควรจะเอาฮูเนี่ยเข้าไปติดให้ครบตามทิศมันเพื่อมันจะส่งเสริมให้เราได้พลังงานของทุกทิศทาง
อืม
มาใช้ได้เป็นจังหวะและโอกาสเราใน ในยุคนี้แล้วก็ในปีถัดๆไป อย่างที่เราบอกว่าอย่างที่เราเห็นยุคนี้ การทำอะไรมันก็ยากไปหมดเหตุผลก็คือมันเปลี่ยนพลังงานของยุคแล้ว มันก็เลยทำอะไรให้ยากไปหมดและยุคคีสามายันเนี่ยมันเป็นการตั้งต้นของพลังงานทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มันเป็นการตั้งต้นของพลังงานธาตุไฟ ซึ่งแน่นอนไฟมันพิฆาตทอง
อืม
พอไฟมันพิฆาตทองพลังงานทองเยอะเกินไปพลังงานไฟเยอะเกินไปมันก็ส่งผลหาปอดหาปอดที่มีปัญหา มันมีปัญหาทุกรูปแบบเห็นไหมมันมีไวรัสมีโน่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่เราโดนแล้วไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วอาจารย์แขกเอามาพูดนะอาจารย์แขกพูดเรื่องนี้ก่อนมันเกิด
อืม
ไปดูเทปย้อนหลังได้ไอคนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะไปดราม่าเฮ้ยมึงไอหามึงเกิดแล้วมึงก็เลยมาพูดได้ขอโทษอาจารย์แขกพูดก่อนมันเกิด8
เกาะกระแส
เดือน
อืม
คือเราทำนายพลังงานยุคไว้ล่วงหน้า8 เดือน ก่อนโควิด -19 8 เดือนไปดูได้ แล้วเราเป็นคนแรกกล้าพูดฟันธงเลยว่ามันจะเกิดโรคระบาดมากับลมทำลายปอดคนแรกกล้าพูดเลย ในเมืองไทยเลยกล้าพูดมาเป็นคนแรกในเมืองไทยต่างประเทศด้วย ไม่มีสินแสคนไหนออกมาพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ล่อแหลมถ้าไม่มั่นใจไม่มีใครกล้าพูดแต่บังเอิญว่าเราอ่ะโคตรมั่นใจ เราก็เลยพูดไปแล้วลงเฟซด้วย ให้ทุกคนรู้ว่ามันจะมีโรคระบาดมากับลมทำลายปอดและโดนทั้งโลก อาจารย์แขกระบุว่าโดนทั้งโลกเหตุผลจักรวาลมันใหญ่มากนี่ไงทำไมถึงโดนทั้งโลกพลังงานชุดนี้มันเป็นพลังงานของจักรวาลในยุคเก้า มันโลกมันเล็กมากเมื่อเทียบกับจักรวาลเพราะฉะนั้นพลังงานนี่มันต้องเหมือนกับทุ่มลงมาเลย
อืม
มันเลยโดนกันทั้งโลกโดนกันทุกพื้นที่โดยเฉพาะในเส้นลุงเส้นแวนที่พลังงานเนี่ยส่งผลรุนแรงโดนหมด ถามว่าโดนแต่ยังไงก็คือเส้นพาดผ่านโดนไม่เหลือเลย เห็นไหมโดนไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครใช้พลังงานยุคเก้าเป็น ก่อนได้เปรียบ ใครใช้เป็นก่อนได้เปรียบใครใช้ก่อนได้เปรียบ
อืม
ใครระวังได้ก่อนก็เสียหายน้อยสุดนี่คือข้อดีของพลังงานยุคเก้าซึ่งคุณควรมีและคุณควรขนขวายเอาไว้เพราะเราเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณขนขวายเอาตัวคุณเองรอดให้ได้ นี่คือรายการมาตัดสยามซึ่งเผยแพร่ความรู้แล้วก็สร้างวัตถุมงคลที่คุณเอาไปใช้ได้จริง หูชุดนี้ก็เหมือนเดิมคือผืนละ 1,000 บาท
ค่ะ
เอาไปใช้ได้ผืนละ 1,000 บาทเหมือนกันใช้ได้ทุกคน
จ้ะ
ใครที่ ใช้วิชาฮูบรรตัดสยามชุดคีสามายันเนี่ยก็เอาไปติดให้ครบทุกทิศเพื่อคุณจะได้พลังงานมันทุกตัวในชุดคีสามายันเอามาใช้กับตัวคุณเอง วันนี้ก็อธิบายเท่านี้แต่คิดว่าเข้าใจแหละแล้วก็ง่าย
ใช่
เหมือนกับเราสรุปให้ทุกคนเข้าใจแล้วง่ายๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เพื่อความไม่เสียเวลามากวันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า